เบิ่งเอาดีดีดี
เอาเอาเอามาแถมแน่จังหน่อยมันกับกาโทษเห็นว่าก็ได้เนาะมาแบบไฟเนาะลาก็สิมาแวะเราอยู่ใช้ระเบิดโทรเราบ่ทัน
เนี่ยแถมแถมแถมแน่แถมแน่ ได้ต้องแถมอยู่แล้วแหละในโลกเอาใส่
ขายจั่งใดป้า
มี
เข่งไหม
แตงโม
ถุงหน่อย
ตัวใหญ่ๆก็
นี่แหละจะมาเบิ่งเอารถเหรอ
แปดบาท
ฮะ
แปดบาท
ไม่ได้ปัดจักบาท
หน่วยละแปดบาท
เออ เป็นโลเป็นโล
ฮะ
โลละ
อ๋อโล
ไปขายเอา
โลละ
ละแปด
ไปกินนะ
เออ
เอาไปกิน
โอ้เห็นว่าไปเป็นตันเป็นหยาง
มันก็ตกลูก
จะกินให้เราเหลือ
ขาย
ไปทางใกล้ทางไกลเออ
เออไว้อีกหน่อยก็ได้
กรุงเทพอุบลยะโส
พอได้กินกับของสามในร้อยห้าสิบ
ไอ้ ระยองขอนแก่น
สามหน่วยร้อย
สามในร้อยก็มีโดนห้าสิบก็มีแล้วแต่
แล้วหน่วยน้อยล่ะ หน่วยน้อยแบบนั้น
ไม่น้อยลองดูดู
เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอารถบ้านเฮาเองดอกจัดการเอง
เท่าใดนะ
เท่าไหร่ครับอ๋อ
อันนี้เท่าไหร่
มีสี่สิบบาทสามลูกร้อย
ไปใส่มาไหนเจ๊
สามลูกร้อย
จ้ะ
เอาสามลูกร้อย
ผมเมาแน่นอนตลอด
แตงโมนะคะ
อยู่ไหนล่ะเอาไปเลยเอาไปเลย
แอบนั่นล่ะแบบหน่วยหน่อยๆนะ
แบบนั้นก็มี
ฮะ
สี่ไม่ร้อย
อย่างนะ
ห้าไม่ร้อยแล้วแต่
เอาหาหน่วยร้อยให้แน่ได้บ่
เอาหาลูกร้อยบ่
เออ หาหน่วยร้อย
ไหนล่ะผมเลย
หาหน่วยร้อย
อ่า
หาหน่วยร้อย
โอ้น้ำล้างมือ
หาหน่วยร้อยสักสองร้อยอ่ะ
น้ำเนี่ยเทียบลูกค้าไอ้ผมไม่ได้นี้ผมมาคนใหญ่ๆเนาะน้ำล้างมือไว้จะไหนเนี่ยไหนไม่ค่าไอ้ของโน่เออลูกค้าจะเป็น
หน่วยขนาดนั้นบ่
ผมโอ้เรื่องของผมว่าเราเลิกได้เออเป็นไงครับดูแลกันครับครับเจ็บครับไว้ว่าใจเย็นเออเออทั้งเงินทั้งไกลเออนี่
อันนี้ล่ะ นี่คือกันบ่
อันนี้แหละ
ฮะ
ถุงละเท่าไหร่นี่
เดียวกันหมดเลย
เอาไปถุงก็ได้
เท่าไหร่เนี่ย
ถุงเท่าไหร่นี่
ถุงอะไรนะไปจอดจังหน่อยมันนั่นแล้วจะเก็บ
ถุงถุงถุงละร้อยบ่
ถุงเท่าไหร่เนี่ย
หน่อย เอาเหรอเออร้อยหนึงเอาไป
ถุงเท่าไหร่ เออเอามาสองถุงไอ้สัน
นั่นแล้ว
อันนั้น
สองถุง
อันนี้ดีเอายกยกแน่ไปใส่
อันนั้นมันเสียเปรียบอยู่เด้
อ้าว
ให้รถอยู่ใส่รถ
ถุงไหนแล้ว
นี่นี่เอาพุ่นรถพุ่นพุ่น
เอารถหมดเลยอ่าเอาเทียบเอาสองถุงอีกถุงหนึ่ง
เอานั่นก็ได้ได้ยกให้ได้ยก ค่ะ อันนี้ยกอันนี้ไป
มาไปเอง
เอาแบบนี้ให้นำ
อืม
สี่หน่วยร้อยบ่นี่
เดี๋ยวใส่ให้หน่อยนึงอ่ะ
ฮะ
มีจอแล้ว
บ่บ่ตัวนี้เอาสี่หน่วยร้อยบ่ตัวนี้ขายยังไง
ตัวนี้บ่ตัวนี้สามลูกร้อย
อันนี้สามลูกร้อยเออสามลูกร้อยให้นำ
อืม
อิหยังน่ะ
จะเอาถุงเดียวนั่นบ่
เอาเอาสองถุงเนี่ยเอาไปแล้วสองถุงแล้วแม่นบ่
เอาสองถุงบ่
เอาไปถุงเดียว
เดี๋ยวอยู่ตรงเงินกันเอง
อ๋อ
เองกัน
อันนี้เขาก็
ไอ้บนมือ
แถมไปอีกมันเป็น